สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาอยู่หน้างานนะครับ บ้านโมเดิร์นนะครับแบบนี้เลยนะครับ งบอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ มีโรงจอดรถนะครับอยู่ฝั่งขวามือนะครับ เฉลียงระเบียงด้านหน้านะครับ เข้าไปก็เป็นห้องโถง ฝั่งทางนี้เป็นห้องพระนะครับ มีห้องครัวอยู่ข้างหลังนะครับ หลังห้องโถงตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับบันไดก็ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับคมๆแบบนี้เลยนะครับ เสาก็หน้าแปดนะครับ ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงนะครับหลังห้องโถงก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ นี่ครับ ทางนู้นเป็นห้องพระนะครับ มีโถงทางเดินตรงนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับตรงนี้มีห้องเก็บของแล้วก็ห้องน้ำติดกันเลยนะครับ ห้องครัวอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ติดตั้งโครงหลังคาอยู่นะครับกำลังทำโครงหลังคาอยู่นะครับ นี่ครับ หัวหน้าช่างนะครับ ช่างใหญ่แล้วก็ ทีมช่างนะครับ ติดตั้งเชิงชายนะครับเชิงชาย ก่อนที่จะติดตั้งแผ่นหลังคานะครับ ตัวนี้เป็นครัวนะครับบันไดขึ้นลงหลังบ้านนะครับ สวัสดีครับทีมงานครับ สบายดีไหมครับข้างบน <laughs> นายช่างใหญ่ของเราครับ นี่ครับอันนี้คือภาพด้านหลังนะครับ วันนี้วันที่ยี่วันที่สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาอยู่หน้างาน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ โครง โครงสร้างในส่วนของ ฐานรากและก็เสาจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ผนังเป็นอิฐมวลเบานะครับ หลังนี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพมุมสูงนะครับ เพราะว่าติดสนามบินนะครับ เรามาชมโรงรถกันนะครับมีโรงรถอยู่ในตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาโรงรถนะครับเป็นเสาตกแต่งเสาโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็มีเสาโชว์ระเบียงด้านหน้าด้วยครับอีกสองต้นนะครับ ถอยรถเข้ามาจาก ทางหน้าบ้านก็ ถอยลงมาจอดตรงนี้เลยนะครับตรงโรงรถตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม